สวัสดีครับพี่น้องชาวว่าวที่เคารพรักมิตรรักแฟนเพลงแฟนคลับ ช่องข้าวหอมแอนด์ผักกาด Family ครับวันนี้ก็ลมแรงนะครับเป็นคืนวันเสาร์ที่ 14 นะครับ ธันวาคม 2567 ก็จะมาปล่อยว่าวที่จะสู้กับลม ผมก็ได้คัดว่าว นะครับที่จะปะทะกับลมนรกแตกคืนนี้นะครับก็คือว่าวแม่ลูกอุลตร้าแมนธงชาติไทย วันนี้ต้องใส่หางอย่างเดียวนะครับถ้าไม่ใส่หางไม่รอดแน่นอนครับ ก็ ว่าได้แล่นด้วยเหรอครับไม่ได้ขึ้นให้ว่ากับจักเลยครับเด้อ เป็นกำลังใจให้น้อง ข้าวหอมน้องผักกาดกันด้วยครับมีกำลังใจในการเก็บสิ่งดีๆต่อไปเนาะครับ เดี๋ยวสิไปแลนครับลมมันแห้งครับ แต่ว่าเริ่มมัดไฟอีกแล้ว เดี๋ยวเอาไฟมามัดก่อนครับ ไฟ กระพริบเนาะเดี๋ยวไฟมามัดแล้วไปแลนกันเลยครับผม โอเคครับเราจะต่อหาง
ประเพณีวัฒนธรรม
ครับ
คือสิ่งที่เรารักและยึดมั่น ในทุกๆวันสุขใจอยู่กับท้องฟ้าและวัฒนธรรม สองเราใต้ฟ้าเดียวกัน ฝันให้ไกลไปไม่หวั่น ข้าวหอมกับผักกาดชีวิตนี้ไม่มีวันจบสิ้น ข้าวหอมรักเธอจังผักกาดแสนสนไม่ยอมหยุด ร่วมกันทำว่าวฟ้า ปล่อยให้ลอยขึ้นสูง
ขึ้นไปแล้วครับพี่น้องขึ้นไปแล้วขึ้นไปแล้วเบิ่งก่อน อ้วนครับ เรื่องมาโทษซับมาอีก พุ่นครับ สวยงามครับ สวยงามครับเป็นว่าวแม่ลูกนะครับลายธงชาติไทย นะครับพี่น้องครับ สวยงามเลยนะครับ เดี๋ยวแปลโทษซ้ำมาถ่ายจะข่าวก่อน นะครับ บ่ มันสิลงติ ปล่อยเสือกไปอีก จะได้อารมณ์บ่ทันถึงลมปล่อยเสือกอีกจักหน่อยก็ได้ ปล่อยเสือกอีก ปล่อยเชือกอีกปล่อยเชือกให้มันถึงลม มันต่ำโพดแล้วมั้ง ขึ้นไปแล้วพี่น้องครับ แม่ลูกครับ แม่ลูกครับแม่ลูก ลมเริ่มเศร้าแห้งแล้วครับ อ้าวปล่อยเชือกเลยเล่นมาเนี่ย ปล่อยเชือกขึ้นไปเลย มันดึงบ่ พูนครับว่าว ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe กระดิ่งนะครับ ให้น้อง ข้าวหอมกับน้องผักกาดด้วยครับเด้อ บ่ได้ใส่ไฟหางนะครับเพราะว่า ย้านมันหนักโพดนะครับ ก็เลยใส่หางริบบิ้นแทน เนาะ มื้อนี้ใส่หางริบบิ้นเด้อครับมื้อนี้ ใส่หางริบบิ้นแทนครับ
ในแดนภาคอีสานเรามีชีวิตอิสระ พี่ข้าวหอมและน้องผักกาด ฝันให้ไกลไปกับว่า เมื่อหน้าหนา
ปล่อยเสือกขึ้นไปเรื่อยๆครับตอนนี้
วมาเยือนลมพัดผ่านใจเบิกบาน
ลมวนก็คือสิแห้งครับบัดนี้
จับมือกันไปสร้างสวรรค์เบาสนุกให้สนุกสนาน ข้าวหอมรักเธอจังผักกาดแสนสนไม่ยอมหยุด ร่วมกันทำว่าวฟ้า ปล่อยให้ลอยขึ้นสูง ประเพณีวัฒนธรรม คือสิ่งที่เรารักและยึดมั่น ในทุกๆวันสุขใจอยู่กับท้องฟ้าและวัฒนธรรม ประเพณีวัฒนธรรมคือสิ่งที่เรารักและยึดมั่น ในแดนภาคอีสานเรามีชีวิตอิสระ พี่ข้าวหอมและน้องผักกาด ฝันให้ไกลไปกับว่า เมื่อหน้าหนาวมาเยือนลมพัดผ่านใจเบิกบาน จับมือกันไปสร้างสวรรค์เราสนุกให้สนุกสนาน ข้าวหอมรักเธอจังผักกาดแสนสนไม่ยอมหยุด ร่วมกันทำว่าวฟ้า ปล่อยให้ลอยขึ้นสูง ประเพณีวัฒนธรรม คือสิ่งที่เรารักและยึดมั่น ในทุกๆวันสุขใจอยู่กับท้องฟ้าและวัฒนธรรม
ปล่อยเชือกขึ้นไปเรื่อยๆครับ
ประเพณีวัฒนธรรมคือสิ่งที่เรารักและยึดมั่น